ครับอันนี้ก็มาเรื่องง่ายๆกันบ้างนะครับ ก็คือค่าคำนวณค่าเสื่อมราคาครับคำนวณค่าเสื่อมราคาเนี่ย โดยปกติ PPE นะครับ ก็จะมีเรื่องของการเสื่อมราคาเป็นการตัดจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าเสื่อมราคาเนี่ย ก็เหมือนเราซื้อของมาเนาะเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า แล้วก็เราก็ตัดค่าเสื่อมก็คือเป็นค่าใช้จ่ายตามอายุการใช้งานนะครับ โดยปกติเนี่ยตอนเราเรียนเราบอกว่าอ้าวเสื่อมเท่าไหร่ก็แบบ5 ปีครับ อะไรเงี้ย ปีละ 20% อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเขาก็จะตัดกันตาม อายุการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานหรือประโยชน์ที่ใช้เชิงเศรษฐกิจของ PPE ตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ดินเนี่ยเราก็จะไม่มีการตัดค่าเสื่อมนะครับ ยกเว้น เอ็นเป้ชุดใหม่เนี่ยเขาบอก มีเหมือนกันก็คือว่าอย่างเช่นพวกฝังกลบขยะนะครับ หรือพวกขุดเหมืองแร่ลอกหน้าดินอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีเหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะเอามาทำใหม่มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็มาเดิมคำนวณค่าเสื่อมกันก่อนนะครับ ค่าเสื่อมราคาเนี่ย ที่ใช้ใน PPE เนี่ยก็ พูดยังไงล่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณ หลายแบบเหมือนกันนะครับ ก็ที่ใช้กันในบัญชีบ้านเราหลักๆนะครับ ถ้าไม่รวมเรียนCISAด้วยเนี่ย ก็จะมีประมาณ 4-5 อย่างเหมือนกันนะครับ ที่เราใช้กันบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือแบบเส้นตรงนะครับ แล้วก็มีแบบที่เราเรียกว่าอัตราเร่งนะครับ แบบที่2อัตราเร่งนะครับ แบบที่3เนี่ยก็จะเรียกว่าทวีคูณนะครับ แบบที่4เนี่ยก็อาจจะไปหาตาม เขาเรียกอะไรล่ะ จำนวนผลิตนะครับ วิธีผลผลิตนะครับ แล้วก็อันที่5ก็คือ อายุการใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือชั่วโมงการทำงานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ส่วนมากก็จะใช้ ในเรื่องของเครื่องจักรนะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยค่าเสื่อมมันหยุดคิดไม่ได้นะครับ มันจะมีหยุดคิดได้กับหยุดคิดไม่ได้ ถ้าหยุดคิดได้เนี่ย เราต้องใช้เป็น จำนวนผลผลิตนะครับ พวกนี้จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของระยะเวลานะครับ จะอยู่ในเงื่อนไขของการโหลดกำลังการผลิตนะครับ ถ้ามาอยู่ในเงื่อนไขของระยะเวลา ส่วนมากมันจะอยู่ในเงื่อนไขของระยะเวลาหมดเลยนะครับ อย่างเช่น ตัดค่าเสื่อมเป็นเส้นตรง ตัดค่าเสื่อมแบบอัตราเร่งนะครับ ตัดค่าเสื่อมแบบทวีคูณ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ในเงื่อนไขของเวลา โจทย์ผมก็เลยทำมาง่ายๆนะครับ ก็คือ วันที่1เดือน1ปี x1 เนี่ย ก็มีการซื้อเครื่องจักรนะครับ เป็น PPE นี่แหละ ราคาแค่ 200,000 ซาก 50,000 นะครับ ซื้อมาเนี่ย 200,000 ซาก 50,000 นะครับ แล้วก็อายุการใช้งาน 4 ปี เอาง่ายๆอย่างนี้ แล้วให้คิดอันแรกก่อนเลยก็คือคิดแบบเส้นตรง นะครับคิดแบบเส้นตรงการคำนวณปกติเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแบบเส้นตรงเนี่ยคิดค่าเสื่อมแบบเส้นตรงเนี่ยเขาจะเอาราคานะครับ ราคาก็คือ 200,000 ลบค่าซากออกไปก่อนถ้าไม่มีซากก็ไม่ต้องลบนะครับ ลบ 50,000 นะครับหารด้วย จำนวนปีคือ4ปีนะครับถ้าเรามาคิดเนี่ย 200,000 ลบ 50,000 เนี่ยก็เป็น 150,000 นะครับหาร4นะครับ ปีนึงเนี่ยจะเสื่อมอยู่ประมาณปีละ3750เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ 37,500 เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ นี้ก็เอาไว้คิดพวกอย่างเช่นค่าลิขสิทธิ์สิทธิบัตร ไม่ได้เสียนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็น PPE ที่ ใช้เป็นแบบเส้นตรง นะครับ ใช้เป็นแบบเส้นตรงนะครับไม่อันนั้นเป็นเรื่องของตัดจำหน่ายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาลองเขียนดูนะครับ ผมทำ4ปีนะครับ4ปีก็เอาง่ายๆนะครับ ก็คือ1เดือน1 x 1เนี่ยซื้อใช่ไหมครับ ก็ 31/12/x 1เนี่ยก็คือตัดเสื่อมปีหนึ่ง 31/12/x 2อันนี้ก็เสื่อมอีกปีหนึ่ง4ปีก็ต้อง 31/12/x 3แล้วก็ 31/12/x 4นะครับ ค่าเสื่อมเรารู้อยู่แล้วเราคิดมาแล้วว่าค่าเสื่อมเนี่ยปีละประมาณ 37500เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ผมจะทำค่าเสื่อมอีกตัวหนึ่งก็ค่าเสื่อมสะสมเพื่อจะได้คำนวณ book value ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะข้างนี้ก็จะเป็นเสื่อมสะสมแล้วกันนะครับ อันนี้ตอนต้นงวดมันยังไม่มีสะสมก็ ราคาเดิมมันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มูลค่าทางบัญชีหรือว่า book value เนี่ย มันก็จะเหลืออยู่ 200,000 ลบ 3750 ลบ ก็ 16250 นะครับ 162,500 นะครับ อันนี้ก็คือ เสื่อมปีที่1นะครับ อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยมันเสื่อมเนี่ยมันต้องมาเสื่อม วันที่31ธันวานะครับ ก็คือซื้อวันที่ตั้งแต่วันที่1/1/x1 นะครับพอดีเขียนเลื่อนบรรทัดนะครับ ก็ต้องเสื่อม31เดือน12 x 1อันนี้ปี x 2อันนี้ปี x 3อันนี้ปี x 4นะครับปี x 5นี่จะไม่มีนะครับ เขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราเขียนง่ายๆเนี่ยเสื่อม4ปีมันก็มี4อัน375000 375000 37500 นะครับ ครั้งปีละ 37,500 นะครับ ส่วนผมเนี่ยถ้าไปสอบก็จะทำง่ายๆเลย 37500 นะครับ บวกเท่ากับ อันแรกก็คือ 37,500 เสื่อมสะสมครั้งที่ 2 ก็มันก็จะกดเท่ากับปุ๊บ มันก็จะคำนวณให้เลยนะครับ พอคำนวณให้อย่างนี้เนี่ยผมก็ ไล่อย่างนี้เลย ไล่อย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอามาบวกแต่ละอันเนี่ยบางทีมันผิดด้วยนะครับ แล้วก็พอเวลาไปสอบจริงๆเนี่ย2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงครึ่งเงี้ยครับถ้าไปสอบ CPA ก็ดีหน่อยนะครับเรื่อง4 ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ข้อสอบก็จะยิบไปหมด นะครับ ให้ทีละ 0.5 คะแนนด้วยนะครับ ก็พอกดเท่ากับอีก มันก็ จะได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องมากดทีละอันนะครับ 150อย่างเงี้ยครับ แล้วพอเวลา เรามาคำนวณ book value นะครับ 200,000 ใช่ไหมครับ ลบ 37500 อันแรกก็คืออันนี้นะครับ อันที่ 2 ก็คือ 12เราเท่ากับอีกก็ 125 นะครับ กดเท่ากับอีกก็ 875 กดเท่ากับอีก นะครับ ก็จะได้ 50,000ทำไมได้ 50,000 เพราะ 50,000 เนี่ยคือราคาซากนะครับ มันก็จะไปจบปีที่ 4 พอดีขายในราคาซาก อันนี้เขาเรียกว่าความ คิดค่าเสื่อมแบบเส้นตรงง่ายๆนะครับ ทวนอีกทีก็คือราคาของมันก็คือ 20,000 นะครับ สร้าง200,000 สร้าง 50,000 นะครับ อายุ 4 ปี เราเอา 200,000 ลบ 50,000 เหลือประมาณ 150,000 หาร 4 นะครับ ปีนึงเนี่ยคิดค่าเสื่อมเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ 37,500 นะครับ ค่าเสื่อมสะสมเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่ของผมเนี่ย ผมก็จะกดอย่างนี้นะครับ พอเขียนมาเป็นตารางเนี้ยเพื่อความเร็วในการสอบเนี่ย 37500 เนี่ย ผมก็จะบวกแล้วก็เท่ากับนี้ อันนี้คือครั้งแรก ครั้ง 2 เห็นไหมครับ 75000 ครั้ง 3 112500 นะครับ แล้วก็ครั้งที่ 4 15000 เราก็จะมาเขียนไล่ตารางอย่างนี้เลยนะครับ จะได้ไม่หลง ส่วน book value เนี่ย มันก็เริ่มที่ 200,000 ใช่ไหมครับ ลบด้วย 37500 ครั้งแรกเนี่ย 16250 นั่นนี่คือ book 31 ธันวา x 1ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอันนี้ก็ book 31 ธันวา x 2เนี่ย book ก็จะลดลงแล้วเพราะตัดค่าเสื่อมไป x 3 book ก็จะลดลงเหลือ 875 นะครับ 00 นะครับ แล้วก็ x 4นะครับ ก็คือ 50,000 นะครับ นี้ก็จะเร็วมากนะครับ ส่วนแบบที่ 2 นะครับ แบบที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าแบบอัตราเร่ง อัตราเร่งเนี่ยคิดอย่างนี้ฮะ มันของอายุ 4 ปีใช่ไหมครับ ของอายุ 4 ปี ถ้าของเราคิดว่าเป็น 100% หาร 4 เนี่ย เราจะคิดเป็นร้อยละ หาร 4 เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณปีละ 25% นะครับ ปีละ 25% อัตราเร่งเนี่ยเขาคูณ 2 เท่า ก็คือคูณ 2 เท่ากับ 50% เพราะฉะนั้นเราก็คิดค่าเสื่อมทีละ 50% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราซื้อ 1 เดือน 1 ปี x 1 ผมก็วิ่งมาถึงวันที่ 31 เดือน 12 ปี x 1 เลยนะครับเสื่อมเท่าไหร่ล่ะ เสื่อมเนี่ยของ 200,000 คูณ 50% ก็เท่ากับ 100,000 นะครับ เสื่อมสะสม ก็ต้องเท่ากับ 100,000 เหมือนกัน ใช่ไหมครับ แล้ว book value ล่ะ book value เนี่ยมันก็คือ ราคาเครื่องจักร 200,000 ลบค่าเสื่อมไป 100,000 ก็เหลือ 100,000 นะครับ อันนี้คือวันที่ 31 เดือน 12 x 1 นะครับ เพราะว่าเราซื้อวันที่ 1 เดือน 1 ปี x 1 นะ มันคือราคา 200,000 หากค่าเสื่อมไป100,000เหลือ 100,000 นะครับ มาเป็นปีที่ 31/12/x 2 นะครับ x 2 เนี่ย book value เนี่ย เราเริ่มที่ book value นะครับ ที่เหลืออยู่เลยนะครับ จะไม่เหมือนกับด้านบนนะครับ เราเริ่มที่ book value ที่เหลืออยู่นะครับ คูณด้วย 50% แสนคูณ 50% ก็เหลือ 50,000 นะครับ เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมปีนี้ทั้งปีใน 50,000 นะครับ ถ้าเป็นวันก็ไปหารจำนวนวันเอานะครับ ค่าเสื่อมสะสมก็เลยเป็น 100,000 บวกด้วย 50,000 ก็เป็น 150,000 เพราะฉะนั้น book value เหลือ 50,000 เป็นราคาซาก จบแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราเร่งจึงตัดแค่ 2 ปี นะครับ อันนี้ตัดแบบ รวดเร็วมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับเครื่องจักรที่แบบ ช่วงแรกๆเนี่ยครับไอ้ค่าเสื่อมมันเร็วนะครับ ค่าเสื่อมช่วงแรกๆเนี่ยเร็วนะครับ เราก็ตัดค่าใช้จ่ายตามค่าเสื่อมไปเลย นะครับ หรือว่าตอนช่วงแรกเนี่ยเราคิดเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ คิดเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง ก็ทำให้กำไรน้อยนะครับ จะเป็นแบบนี้ แบบที่3นะครับ กำไรน้อยเสียภาษีน้อยนะครับ แบบที่3เนี่ยเขาเรียกทวีคูณ ทวีคูณเนี่ยผมจำทิศอย่างนี้ครับ4ปีเนี่ย ผมเอาถ้าเป็น4ปีนะครับ ผมจำง่ายๆเลย4บวก3บวก2บวก1นะครับ กี่ปีก็บวกกันไป4บวก3บวก2บวก1เท่ากับ10นะครับ เพราะฉะนั้นตัวหารผมจึงเป็น10เพราะฉะนั้นเนี่ย 31/12/x 1นะครับ ผมก็จะต้องเอา4ส่วน10นะฮะ คูณด้วยอะไร คูณด้วย 150,000ก็คือราคา สินทรัพย์เนี่ย เครื่องจักรเนี่ยมัน 200,000 ลบ 50,000 ก็คือ 150,000 นั่นแหละ นะครับอันนี้คือเท่าไหร่ แล้วก็เป็นสะสมนะครับ แล้วก็เป็น book value นะครับ เราจะสังเกตว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย มันก็คือ 200,000 ลบ 50,000 ก็คือ 150,000 คูณ4หาร10ก็คือ 60,000 นะครับ ค่าเสื่อมสะสมก็คือ 60,000 บุ๊กเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราคำนวณเอาเดี๋ยวเราคำนวณแล้วกันนะครับ 200,000 ใช่ไหม ลบ 60,000 ก็เหลือ 140,000 บุ๊กตัวนี้เหลือ 140,000 พอมาวันที่31เดือน12ทับ x 2นะครับ ก็เป็น3ส่วน10นะครับ4ส่วน10แล้วก็เป็น3ส่วน10นะครับ คูณด้วยอะไรเหมือนเดิมก็คือข้างบนเนี่ยผมเขียนงี้แล้วกัน 150,000นะครับคืออันนี้ลบกันมาได้ 150,000 ไง ก็เอา 150,000 คูณ3หาร10หาร10ก็ 45,000 45,000 สะสมบวก 60,000 105,000 นะครับนี่สะสม book value ก็ต้องลดมาอีก 150,000 เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยทำทีหลังเลยนะครับ เดี๋ยวทำไปเลยก็ได้ ก็เป็น 140,000 นะครับลบ 45,000 คือ 95,000 อันนี้ book value เหลือ 95,000 แล้ว 31ทับ12ทับ x 3คือถ้ามันลงมาเหลือ 50,000 เนี่ยจบเลยนะครับนี่2ส่วน10นะครับ คูณ 15,000 150,000 นะครับ คูณ2หาร10ตัดได้ 30,000 นะครับตัดได้ 30,000 สะสมนี่ก็เป็น 135,000 นะครับ 95,000 หัก 30,000 65,000 นะครับมันก็จะตัดน้อยมาเรื่อยๆนะ นี่ทวีคูณนะ31ทับ12ทับ x 4ซึ่งน่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วแค่1ส่วน10นะครับ คูณได้ 15,000ถ้าเราดูด้วยตาเนี่ย1คูณอะไรก็ได้ตัวมันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องได้ 1,500 อยู่แล้ว 15,000 อยู่แล้วนะครับ 150,000 หาร10ก็ได้ 15,000 นะครับ 15,000 สะสมตรงนี้ก็สะสมเป็นเท่าไหร่ครับเป็น 150,000 ตรงนี้ก็เลยตัดไป 15,000 เหลือ 50,000 เป็นราคาซากนะครับเป็นไงครับ ทำแบบนี้นะครับรวดเร็วนะครับ แบบ1แบบ2แบบ3พอเวลาเราทำโจทย์เนี่ย5นาทีก็เสร็จ นะครับอันนี้เราเริ่มมาที่1เดือน1 x 1ก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปอาจจะเริ่มอาจจะเป็นเดือนมิถุนาเดือนกันยาสิงหานะครับเราอาจจะไปเริ่มเดือนที่แปลกๆขึ้นนะครับ เพราะถ้าเริ่มเดือนที่แปลกเนี่ยทวีคูณต้องแบ่งกันเป็น2ท่อน นะครับ ส่วนอย่างอื่น ก็ไม่ยากครับก็ปั่นตามอย่างเช่นเส้นตรงนี้ก็ไม่ยากนะก็ปั่นตามตัวมันไปนะครับ แต่วันจบกับวันเริ่มก็ต้องชนกันนะครับอัตราเร่งก็ไม่ยากนะครับ ก็เพราะว่ามันคูณตามอัตราเร่งอยู่แล้วครับ ส่วนทวีคูณเนี่ยอาจจะต้องทำเป็น2ท่อนนะครับ ตามปี ที่จะต้องตัดนะครับ เพราะว่า วันมันไม่ได้เริ่มวันที่1เดือน1 x 1อาจจะไปเริ่มวันอื่นเงี้ยครับ ก็ต้องนับวันกันเอานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โจทย์ก็จะชอบถามนะครับ ถ้าเป็นปรนัยเนี่ยจะชอบถามทวีคูณว่า ถ้าเสื่อมเท่านี้คืออัตราแบบไหนแบบเส้นตรง อัตราเร่งทวีคูณอย่างเงี้ยครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้